จากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งก้ามกรามของชาวนากุ้งในเขตตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แหล่งเลี้ยงกุ้งแปลงใหญ่ในช่วงเริ่มเปิดตลาดค้าขายกุ้งภายหลังศบคปลดล็อกร้านค้าร้านอาหารช่วงสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายและเริ่มจะมีออเดอร์จากพ่อค้าคนกลางและแหล่งรับซื้อต่างจังหวัดเข้ามาเป็นระยะส่งผลให้ชาวนากุ้งและผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งเริ่มมีความหวังที่จะได้จำหน่ายกุ้งอีกครั้งในขณะเดียวกันยังพบว่าผู้ที่เลี้ยงกุ้งบางรายประสบปัญหาศัตรูกุ้งรบกวนมีนกมากินกุ้งที่เลี้ยงไว้โดยเฉพาะนายสุขใจและนางคำจันทร์วงสมศรีสองสามีภรรยาชาวนากุ้งบ้านโพสีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีพื้นที่เลี้ยงกุ้งก้ามกราม 20 ไร่จำนวน 12 บ่อกำลังตรวจเช็คความหนาแน่นของกุ้งในบ่อเพื่อที่จะขุนอาหารให้เพียงพอและโตทันจับจำหน่ายในช่วงนี้แต่กลับประสบกับปัญหาใหม่โดยระบุว่ามีนกเจ้าหรือนกกระยางและนกกาน้ำอพยพเข้ามาจับกุ้งในบ่อกินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนายสุขใจวงสมศรีเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านกเจ้าและนกกาน้ำเหล่านี้จะปักหลักหากินอยู่บริเวณบ่อกุ้งของตนเนื่องจากติดกับลำน้ำปาวใกล้เขื่อนลำปาวเวลากลางคืนจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้โดยเวลากลางวันนกเจ้าจะเดินเลียบตามริมบ่อกุ้งเพื่อจิกกุ้งที่ลอกคราบริมฝั่งขณะที่นกกาน้ำจะบินโฉบลงมาและดำน้ำลงไปจับกุ้งกินเป็นอาหารทำให้เกิดความเสียหายจากการตรวจเช็คจำนวนกุ้งในบ่อลดหายไปทุกวันนายสุขใจกล่าวต่อไปอีกว่าการจะขับไล่หรือทำกับดักจับนกเจ้ากับนกกาน้ำดูจะเป็นเรื่องยากเนื่องจากเลี้ยงกุ้งหลายบ่อดูแลไม่ทั่วถึงบางครั้งไม่สามารถอยู่เฝ้าบ่อกุ้งได้จึงเป็นโอกาสให้ศัตรูกุ้งลงจิกกินกุ้งในบ่อประกอบกับบ่อกุ้งของตนอยู่ติดกับลำน้ำเปล่าซึ่งเป็นที่อาศัยของนกเหล่านี้กุ้งในบ่อจึงกลายเป็นแหล่งอาหารอันโอชะจึงคิดหาวิธีการที่จะป้องกันศัตรูกุ้งเหล่านี้และได้ทดลองทำหุ่นไล่นกขึ้นมาหลังจากทำหุ่นไล่นกและนำหุ่นไปวางไว้ทุกบ่อนกเจ้าและนกกาน้ำก็ไม่เข้ามารบกวนอีกเลยหุ่นไล่นกที่ทำขึ้นทำแบบง่ายๆวัสดุมีเพียงกล่องโฟมหรือแผ่นโฟมที่น้ำหนักเบาลอยน้ำได้รวมทั้งถังน้ำไม้เสื้อผ้าเก่านำมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นหุ่นบางตัวอาจจะสวมหมวกให้บ้างเพื่อให้มองดูคล้ายคนบางตัวจะทำท่ายืนเหมือนคนแจวเรือจากนั้นนำไปปล่อยลอยน้ำในบ่อกุ้งหุ่นบางตัวจะผูกเชือกกับเสาไม้กลางบ่อกุ้งพอมีลมพัดมาหุ่นไล่นกก็จะลอยวนไปตามแรงลมการเคลื่อนไหวเหมือนคนนั่งพายเรือนกเจ้าหรือนกกาน้ำบินมาเห็นก็ตกใจจึงไม่กล้าลงมาจับกุ้งกิน
เสื้อสีแดงใส่ สีแดงไม่งาน
เอาน้อยนะ เออมามาเลย ตอนแบบนั้นแล้วตัดกันน้อย
คืออะไรครับเนี่ย หุ่นไล่นก
หุ่นไล่นก
หุ่นไล่นก นี่ละตรงนี้ละ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
หลายลงไรนกไรนกมากินกุ้งเฮา นี่แนวไรนก
ไปเลย
เออชื่อเป็นกันละ ลงไดโนก็กัน
ตลอดตลอดเลยนี่
เรียบร้อยจะถึงฟังเหรอ
นี่เลย สองตัวนกไม่มี
นี่คืออะไรครับ
หุ่นไล่นก รักษากุ้ง
กาน้ำ รักษาปลา หุ่นไล่นก
ได้ผลนะครับ
ได้ผลมากเลยค่ะ